โอเคนะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง จิงเจอร์บอยนั่นเองนะครับนะ วันนี้ก็พามาเล่นเกม Sweet Bonanza Xmas นะครับผม ก็มากับซีรีส์มีทุน5,000เล่นสัก10เกมต้องได้ไหมนะก็มาซีรีส์อีกแล้ว EP ที่ 9 แล้ว อีก EP เดียวก็จะจบแล้วนะครับเราติดตามรับชมกันด้วยใครยังไม่ได้ดู EP ก่อนๆก็ไปย้อนดูกันได้เป็น EP สั้นๆนะคลิปนึงก็ไม่นานนะครับก็ไปย้อนดูกันได้นะครับรับรองสนุกแน่ชัวร์นะครับนะวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับผมและวันนี้นะทุกคนผมก็ได้อยู่ในช่วงเวลาของตัวกลุ่มโบนัสไทม์นะครับวันนี้ได้มาคลิปนี้เป็นคลิปที่3นะฮะมีทั้งหมดแจ้งด้วยเข้ามาประมาณ4เกมนะครับผมจะเก็บให้หมดเลยเดี๋ยวจะเกมอะไรจะเป็นเกมอะไรต่อก็รอติดตามได้เลยนะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับโบนัสไทม์คืออะไรนะโบนัสไทม์คือเป็นตัวกลุ่มที่จะแจ้งตารางเกมแตกนะครับซึ่งในตัวกลุ่มเนี่ยก็จะมีการพูดคุยนะครับบอกสูตรบอกเทคนิคแล้วก็วิธีการเล่นต่างๆนานานะครับใครสนใจที่อยากจะเข้ากลุ่มโบนัสไทม์เนี่ยสามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์แรกได้นะโบนัสไทม์ก่อนช่วยเพิ่มโอกาสการแตกแจ้งตารางเกมแตกให้เราได้รู้ให้เราได้ทราบนั่นเองนะครับที่ใต้คอมเมนต์แรกคลิกเข้าไปได้เลยผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับก็เล่นเหมือนเดิมทุกคน นะเล่น combo นอกเล่น combo นอก100แล้วก็ซื้อฟรีเกม400เล่นเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงและไม่มีอะไรเปลี่ยนใจอาจจะโกงเล็กน้อยในบางทีที่มันเหี้ยจนเกินไป <laughs> อันนี้เลย500เน้นๆนะ จริงๆที่ว่าผมต้องแบบว่าโกงแล้วไม่ใช่ว่าไม่แตกหรืออะไรหรอกผมอาจเป็นเพราะว่าคลิปมันสั้นไปเนี่ยบางทีแบบ3นาที10นาทีอะไรเงี้ยลงทำไมนะก็เลยต้องให้มันแบบว่าเกินแบบ7นาที6นาทีอะไรอย่างงี้สักหน่อยนึงไงไม่งั้นแบบ3นาทีอะไรเงี้ยเปิดมาแล้วแป๊บๆแม่งหมดแป๊บๆแม่งหมดอะไรเงี้ยเพราะเกมที่แบบไปเล่นมามันไม่ใช่เกมแบบ Sweet Bonanza หรือว่าเกมซุดหรือเกมอะไรเงี้ยคือมัน combo ได้ไม่โหดเท่าอ่ะแบบพวกเนี้ยคือไอ้พวกเนี้ย combo เยอะจริงนะแต่ว่าตัวมันไม่แพงไงใช่ป่ะมันก็เลย combo ได้นานแล้วก็คลิปมันก็จะค่อนข้างยืดเยื้อก็ขอบคุณมากครับที่แจ้งเกมนี้เข้ามาเนาะอย่างเกมม้าที่ผมไปเล่นมาเมื่อกี้โอ้ยเหี้ย นะครับหรือไม่ก็เกมคีโอแคสตานะครับแล้วก็เกมอะไรอีกที่มีแจ้งเข้ามาก็คือพูดจิ๋วนะครับไอ้ที่มันให้ลุ้นถังเงินนั่นน่ะให้ลุ้นเงินนั่นน่ะก็แจ้งมาเดี๋ยวผมจะปิดเกมนะเป็นเกมสุดท้ายถ้าไม่บวกกูจะอัดให้หมด5,000ให้หมดเลยไอ้ปุ๊บผมจะอัดให้หมดเลยเหลือเท่าไหร่จะอัดให้หมดเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า มาเลยอันนี้มาก่อนเลยยังไงต่อยังมานะ โอ้ยแตงโมไม่ได้อย่าเข้าฟรีเกมอู้ อยากเข้าฟรีเกมอ่ะเพื่อนให้หน่อยได้ไหม เฮ้ยแต่เกมม้าเป็นเกมเดียวเลยว่าที่เราแบบเนี่ยที่เราเล่น combo นอกแล้วเข้าฟรีน่าจะเป็นเกมเดียวนะนอกนั้นไม่มีเลยนอกนั้นซื้อล้วนๆไม่เข้าฟรีเกมสักเกมเลยเล่นมาตั้ง10 เกมอีก7 เป็ด ไม่เข้าฟรีเกมเป็นเกมเดียวเหี้ย โคตรแข็งไงที่แพ็กมาติกก็แข็งกันนะแต่แพ็กมาติกมันไม่ใช่เกมที่แบบเล่น turn เดียวอยู่แล้วอ่ะเล่น turn เดียวแต่ค่อนข้างยากมันก็ต้องค่อยๆไปค่อยๆไปนะแพ็กมาติกอ่ะเป็นเกมนึงที่ถามว่าจ่ายยากไหมไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่จ่ายทีขี้แตกได้เหมือนกันนะทุกคนนะก็ เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่า bet 4เนี่ยผมจะได้ขนาดไหนนะทุกคนนะแพ็กที่Sweet Bonanza Xmas นะแหมมี combo ให้เราด้วย ไปเลยฮะโนเต็มที่หิมะมา10 รอบไม่นานฟรีสปิน <coughs> ขอดูหน่อย ว่าได้ไหมคูณด้วยไหมจ๊ะเอ้ยคูณ8มาเห็นไหมตัวต่อได้ไหมเอ่ยโอ้ยไม่ได้คูณ8ไปก่อนน่าเสียดายนะเกมนี้คูณไม่ค้างอย่างนี้ถ้าคูณค้างมันกว่านี้อุ้ยกล้วยกล้วยกล้วยโอ้โหสตรอเบอรี่ยังได้ อยากได้ไม้นี่อันนึงอ่ะโอ้ยยังไม่ได้ฟรีเกมเพิ่มอีก5 รอบไม่เป็นไรเสียดายนิดนึงโอเคหัวแตกอยู่ มาจากเกมเดียวที่เราบวกก็ได้นะเนี่ยเฮ้ยมีเกมก่อนหน้านั้นที่บวกแล้ว นั่นมีเกมที่โอ้ มีเกมไก่โอ้ยโอ้ยยืดตั้งแต่จับปุ้ยต่อยหน่อยแต่ฮะฮะโอ้โหเฮียคูณน้อยไปหน่อยเอ้ยตัวจ่ายน้อยไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรลั่นแน่ยัดแค่600โอ้โหตัวจ่ายน้อยไปหน่อยสักประมาณ20ละมึงเอ้ยขอบอก คูณ50มานะ แบบนี้แหละก็คือจริงๆปกติผมได้คูณแบบ50อะไรอย่างเงี้ยชินแล้วนะปกติผมได้คูณ500ด้วยซ้ำไปแบบคูณ500 600อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมมีปะวะมีถึงคูณเท่าไหร่ โอ้คูณ100เองปกติผมได้คูณ100คูณอะไรอย่างเงี้ยประจำเบื่อได้จนเบื่อใช้คำนี้ดีกว่าก็เลยแบบไม่ได้ตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นกับการได้ คูณ50อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมก็ที่ก็สบายคูณ10เท่า300ก็มาก็แต่มันชิวๆอะนะก็ไม่เท่าไหร่อะครับ ไม่เท่าไหร่อะครับเล่นอีกสัก200ดีกว่า combo นอกยังอยู่ในงบนะทุกคนนะยังอยู่ในงบ200ยังอยู่ในงบ งั้นก็เล่นสัก40 รอบไป turbo spin ให้ด้วยมา เดี๋ยวดูว่าจะเข้าฟรีเกมหรือเปล่าก็ชิวๆไปเห็นไหมบอกแล้วขนาดแค่ bet 4นะยังแตกขนาดเนี้ยคือถ้าผมเอาจริงอะผมไม่รู้ว่าผมจะขนาดไหนปกติ10คลิปเนี่ยบางคลิปผมไม่บวกนี่คือแบบผมอ่อนให้นะครับปกติผมเนี่ยบวกทุกคลิปก็ทำได้แบบบวกเป็นแบบจาก 5,000 เป็น 50,000 ล้านยังทำได้เลยนะที่ผมมาเล่นแพ็กมาติกเนี่ยโดน PG แบนด้วยทุกคนเพราะว่าผมแตกแอบไปแตกหนักเกินไปไงนั่นแตกหนักเกินไปผมจะจัดเวทีให้อีลอนมัสก์กับอันนี้ต่อยกันไงมากับมาร์คซักเกอร์เบิร์กอ่ะผมเป็นคนจัดเวทีนะเงินผมล้วนๆเลยสองคนนั้นไม่มีตังค์หรอกโอ้โหแหมแค่รวยอะไรวะอันดับ1ของโลกอันดับ10ของโลกเลยสู้ผมได้ที่ไหนละของ นะโหเลยไปจัดเวทีให้มันต่อยกันเถียงอะไรไร้สาระอย่างกับเด็กหน่อยนะคุณนะ บอกว่าอย่าให้กูแตกให้กูแตกแล้วคำพูดกูจะเป็นแบบนี้ <laughs> แล้วตอนไม่แตกยี่กูก่อนไปดูดิโอ้โหกูเงียบตึกเลย <laughs> จะไรเลยกี่รอบเนี่ย มาตัวต่อได้ไหม โอ้ไม่มาเลยกล้วยกล้วยกล้วย สวยงามยังไงแตงโมไม่ได้กล้วยตัวต่อได้ไหมจ๊ะ อายไม่มา อายแต่อุ้ยกล้วยน่าจะได้อยู่นี้ สวยงามยังไงหัวใจอียังไม่โดน มันไม่โดนใจเหรอคะ ยังไงโอ้โหตัวไม่มาเนี่ยไม่มาทุกตัว เมื่อกี้ไป30รอบก็10รอบแล้วนะอีกสักทิ้งก่อนเผื่อเข้าฟรี เผื่อเข้าฟรี มาลุ้นหน่อยละกัน เห็นไหม อุ้ยเดี๋ยวเกมหน้ามันแน่ด้วย EP หน้า EP ไหนไม่รู้นะ EP หน้าต้องดูถ้า EP หน้าเล่นแล้วไม่บวกกูตัดแน่เพราะว่าต่อให้บวกมาขนาดไหนผมก็จะอัดสดอยู่ดีนะคลิปสุดท้าย ก็คือเดี๋ยวสรุปเสร็จปุ๊บผมจะอัดให้หนักเลยกับเกมพูดจิ๋วนั่นนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าบทสรุปผมจะเป็นไงผมจะโดนแพ้มาติกแบนอีกเกมอีกค่ายยังไงอะไรอย่างนี้นะทุกคนนะเดี๋ยวมารอติดตามดูกันได้เลยนะครับ โอเคมาเอ้ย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 ตัวต่อโอ้ตัวต่อนี้ไม่น่าได้ มาโอเคคลิปนี้ก็ขอพอก่อนนะครับนะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อได้ว่าผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับนะและใครนะสนใจที่อยากจะเข้ากลุ่มโบนัสไทม์นะครับลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกสามารถคลิกเพื่อเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ได้เลยผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์แรกนะครับวันนี้ผมจิงเจอร์บอยก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ ผมคลิปหน้าต้องดูเด้อไป